บุญถิ่นนี้โลกรับรู้ครูผู้ให้ สว่างไสวในแวดวงการศึกษา คำครูเคยสอนสั่งยังตรึงตรา ปลิวละล่องส่องปัญญาศิษย์ทั่วไทย คุณครูบุญถิ่นจันทรักษ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาโพชีวิทยา เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่บ้านดอนน้อย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของคุณพ่อพุทธ คุณแม่ทองศรีจันทรักษ์ การศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนม่วงใหญ่ดอนน้อยวิทยา ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนโพนงามโพนสว่าง ประโยควิชาชีพชั้นสูงเกษตร ที่วิทยาลัยคณาสวัสดิ์ศึกษา ประโยควิชาชีพครู จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตจังหวัดขอนแก่น ปริญญาตรีส่งเสริมการเกษตร มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยอีสานจังหวัดขอนแก่น สมรสกับคุณครูวัฒนาจันทรักษ์ ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาสี่คนคือ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วราวุฒนมูล อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สอง สัตวแพทย์หญิง ดอกเตอร์แคทรียา สุขวรรณ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สาม ดาบตำรวจนราศักดิ์จันทรักษ์ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สี่ สิบตำรวจเอกอรรถสิทธิ์จันทรักษ์ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ประวัติหน้าที่การงาน บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง ที่โรงเรียนวังบงน้อยวิทยา ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาโพชีวิทยา จนถึงเกษียณอายุราชการ พี่ เพื่อน และน้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปี หก เดือน ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ หน้าที่หลักก็คือ อบรมสั่งสอน ให้ความรู้แก่ลูกหลานอย่างเต็มใจ เต็มภูมิรู้ เต็มความสามารถ และเต็มเวลา และได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร คณะเพื่อนร่วมงาน และลูกหลานทุกคนอย่างเป็นกัลยาณมิตร รวมทั้งผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือเอาใจใส่บุตรหลานเป็นอย่างดี กระผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กล่าวมาไว้ณโอกาสนี้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ จากการทำงานที่ทุ่มเท และได้รับกำลังใจสนับสนุนจากผู้บริหาร เพื่อนครู ลูกหลาน รวมทั้งผู้ปกครองให้การสนับสนุน จึงเกิดเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจในการประกวดกิจกรรม ร่วมกันดังนี้ รางวัลชนะเลิศกิจกรรมสวดมนต์แปล ระดับประถมศึกษาในงานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ หกสิบสี่ ถึง หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม หก ปีซ้อน รางวัลเหรียญทองระดับชาติ ระดับประถมศึกษา กิจกรรมสวดมนต์แปลงานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ หกสิบเก้า ที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสิ้นปีงบประมาณ และคงเป็นวันสุดท้ายของหลายๆคน ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ รวมทั้งตัวของกระผมด้วย ทุกอย่างถูกกำหนดด้วยเวลาและเงื่อนไข จึงทำให้กลไกการทำงานสำลิดผล ถึงแม้ว่าอายุราชการจะเกษียณไปแล้ว แต่อายุของความเป็นครูก็จะยังคงอยู่คู่บำนาญตลอดไป ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนนาโพชีวิทยาทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดงานแสดงมุทิตาจิตในวันนี้ และกราบขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้กระผมในวันนี้ กระผมขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงปู่สัตย์สิงห์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านจงประสบสุข ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติทุกประการเทอญ ขอขอบพระคุณครับ บุญ ญาสิทธิ์ แซ่ซ้อง มุทิตา ถิ่นฐาน คารวา ปกป้อง จันทะคติ ส่องจ้า คุณครู ผู้ให้ รัก เผ่าพง เพื่อนพ้อง กึกก้อง เกษียณงาม